ตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ ก็มีคุณแม่เป็นไอดอลก็คลุกคลีในวงการความงามอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วค่ะ ตั้งแต่รุ่นคุณแม่เลย การที่เห็นคนสวยมองกระจกแล้วรู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นดูดีขึ้น มันช่างอิ่มเอมใจแล้วก็ได้ fulfill ตัวเองก็เลยอยากจะทำร้านเพื่อส่งต่อความสวยให้กับคนอื่นชอบที่จะให้คนทุกคนสวยในแบบของตัวเองค่ะ ชื่อปูนนะคะ ตอนนี้เปิดร้านทำผมชื่อ แอล เอ Tro อยู่ที่ทองหล่อค่ะ ที่ แอล เอ Tro นะคะมีอยู่ สอง สาขาค่ะ ที่นาโกย่าแล้วก็ที่ไทยนะคะ ปูนก็จะเป็นคนดูแลคู่กับเพื่อนที่เป็น partner ชาวญี่ปุ่นค่ะ
インスピレーションはやっぱアートだったり建築だったり、そういったクリエーション、クリエイティブなもの、例えば写真家の撮る写真集だったり、そういったアーティスティックなものからインスピレーションを受けてこのサロンを作っていて、僕自身もそれをすごい大切にしています。
เมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วนะคะ เราได้ร่วมงานกันค่ะ แล้วก็คาเครุซังนะคะ ได้รับรางวัลการันตีจากที่ญี่ปุ่นภูมิภาค Hiroshima แล้วก็ด้วยความที่คาเครุซังนะคะ ก็ชอบประเทศไทยมากๆ แล้วก็อยากจะทำธุรกิจในประเทศไทย อยากจะแบบนำเสนอสไตล์การทำผมในแบบของเขาที่ไทยนะคะ เราก็เลยได้ collab กันนะคะ แล้วก็เกิดร้านนี้ขึ้นมาค่ะ
タイのサロンオープンしたこの名古屋じゃなくて日本にオープンしたコンセプト、タイにオープンしたコンセプトは、もうすごい簡単に言うと、もっとこうデザインを打ち出したヘアサロンを作りたいと思いました。
และทำไมต้องเป็นทองหล่อใช่ไหมคะ เพราะว่าถนนทองหล่อนี้นะคะ มีทั้งนักท่องเที่ยว มีคนญี่ปุ่นอยู่เยอะ แล้วก็มีชาวต่างชาติเยอะ
基本的にまあ一応サロン、デザインを打ち出したいんですけれども、お客様が来ないとサロンを存続することも難しいので、僕は日本人なので、やっぱり日本人のお客様も来るし、タイ人のお客様、おしゃれで感度の高いお客様もたくさん来るようなエリアをリサーチした結果、最初サイアムとかも考えたんですけど、そうすると日本人が来ないので、やはりトンローというエリアでタイ人も日本人も来て来やすいエリアを選びました。
สไตล์การทำงานของปูนะคะ คือจะเต็มที่กับงานทุกอย่างทุ่มสุดตัวเลยค่ะ ตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะคะ อย่างแรกก็ต้องเช็คอีเมล แล้วก็เช็คแต่ละวันว่าวันนี้มี booking กี่คน มี booking กี่โมงนะคะ แล้วก็จะต้องสื่อสารกับคนในทีมตลอดเวลาว่าเออลูกค้าเป็นยังไงบ้าง ลูกค้ามาถึงหรือยัง consult ลูกค้า แล้วก็ส่งทุกคนให้กลับบ้านอย่างสวยงามค่ะ บางทีต้องทำงานติดกันเป็นระยะเวลานานเป็นเดือนอย่างเงี้ยค่ะทำให้เกิดปัญหาปวดไหล่ปวดขาปวดตัวค่ะพอเราสุขภาพแย่ใช่ไหมคะก็ทำให้เกิดการทำงานติดขัดนะคะคิดอะไรไม่ออกสะดุดไปหมดเลยค่ะปกติแล้วเราเป็นคนดูแลตัวเองมาตลอดเลยค่ะแล้วพอมีคนมาทักบ่อยมากว่าทำไมช่วงนี้โทรมจังทำไมช่วงนี้ดูไม่กระปรี้กระเปร่าเลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้แล้วเราจะต้องกลับมาดูแลตัวเองค่ะ
日本もそうなんですけど、今やっぱ仕事とプライベートのバランスってすごい求められてるんですけれど、僕自身は大丈夫なんですけど、やっぱ従業員においては両方仕事も楽しんでしてほしいし、生活、プライベートも楽しんでほしいと思っています。
ก่อนที่จะไปทำสิ่งอื่นที่มันดีขึ้น ต้องมาจากข้างในที่มันดีก่อน หันมาดูแลสุขภาพพร้อมกับการทำงาน ไปพร้อมกับธุรกิจที่คุณรัก เพราะการลงทุนที่ดีคือการลงทุนด้านสุขภาพค่ะ เตือนแล้วนะ